กองเชียร์ทุกคน
แก้วกับเทพสติเทพเทพตีอยู่ทางทิศตาเวกลางเทพสติอยู่ทางตาเวกลางสีพระไซอยู่ทางตะวันตกอาตอนนี้ถือว่ายังบอกที่สูสีกันนะเพราะว่ายังบ่บอกยังบอกก็ถึงยังบ่บอกยังบอกก็ถึงเพราะว่าสีพระไซกับแก้วนี้ถือว่าเที่ยวกันมีเป็น
ว้า สายกองเชียร์โอ้สนานเลยพี่น้อง <laughs> นี่ป้ากองเชียร์พี่น้องอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเนาะ อีกหลานสาวเนาะอีกลำน่าจะเป็นลำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวจะลงไปพี่น้อง นี่บ่เต็มเลยพี่น้อง ป้าลำนี้ไว้หรือพี่น้องเอ้ย ทักทาย ทักทายสำบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็บาร์เตอร์มาอัปเดตอยู่ พูดถึงเรืออาสพรเนาะแต่เปิดเปิดวันแรกพี่น้องว่าคนสิหลายบ่ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องฟังไทยเด้อครับผมเสียงดังก็ขออภัยเนาะ นี่ก็มีสาวๆเนาะมาเชียร์ มาเบิ่งเนาะพี่น้องโอเค let's go ไปรับชมเลยพี่น้อง นี่มาเบิ่งสาวนักเรียนเนาะ โอ้ ขอทายเด้อละ ปิดปิดโรงเรียนบ่ เข้าโรงเรียนปใดปสี่อ๋อ <laughs> ไปเลย ฮะ มื้อนี้ก็มาเปิดงานวัน วันแรกเนาะมื้อทำอิฐพี่น้อง รอบซิงน่าจะเป็นวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รองชนะเลิศ มื้อนี้น่าจะเป็นซิงเข้ากลุ่ม ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนาะแล้วก็น่ะมื้ออื่นน่าจะเป็นซิงชนะเลิศไอ้ซิงเข้ารอบ พี่น้อง นี่มาเก็บภาพบรรยากาศ ตอนแข่งเรือเดบาร์เตอร์จะพาเดินชมรอบๆนะพี่น้องนะ ไป นี่ก็ทีมงานบ้านเวียงไซเนาะ เอาเจออีกแล้วน้องลาวนี่ <laughs> อ่าผู้สาวคือมานั่งลี่อยู่นี่เนาะ พูนพี่น้อง คนกำลังเริ่มมาเนาะวันวันทำอิฐพี่น้องวันแรกก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนแน่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อเช้านี่ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่เช้านี้ฝนตกเนาะ โอ้เอ้ย ตกตกตก อันนี้สีไฟผู้หญิงมากินเนาะมาฝึก สิ่งเข้ากลุ่มพี่น้องเอ้ย และมื้ออื่นก็สิ่ง เข้ารอบ สิ่ง สิ่งเข้ารอบก็ว่าได้เนาะพี่น้องนะ เป็นสีไฟผู้หญิง อ๋ออันนี้บ้านเวงเด้อพี่น้อง อืม มีแต่ผู้งามพี่น้องที่ว่าสองสี่หกแปดสิบสิบสองคนพี่น้อง แล้วก็คุมพายก็จะเป็นผู้ชายเนาะ นี่บ้านเวงหมดพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่น้องเก็บมาให้เนาะไม่เหี่ยวโว้ย ขอบใจน้องสายเนาะ อันนี้สี่พายสิบสองคน
เอาขอประชาสัมพันธ์เด้อ เมไอนิวอยู่ตรงไหนเมไหนเมไอนิว เออเมไอนิวซื้อน้ำส้มมาให้เด้อ เออ เมไอนิวอยู่บ่
ภาพก็สิมืดๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งเนาะ อืม คนหลายปีนี้ ฟังนี้เนาะคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่ มีผู้สาวแซ่ผู้บ่าวผู้สาวเต็มเลยพี่น้อง บ้านท่าดอกแก้วมาพบกับบ้านบางไห้พี่น้อง นี่
สองลำไปได้ได้ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังขึ้นมาสอง
คลิปนี้จะถ่ายยาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ถอยหลังขึ้นมาสองลำ
โอ้โหทุกคนมาเบิ่งกรรมการไหมลงน้ำเลยพี่น้องมาจับหางเรือเนาะ นี่แหละงานประเพณีอยู่ฝั่งลาวพี่สปปลาวบ้านเกิดของบาร์บีเตอร์เนาะ
จึงไว้สองลำจึงไว้บนต้นกรรมการเด้อ
นี่เห็นบ่ทุกคน เสียงดังก็ขออภัยนำเด้อทุกๆท่านเนาะบาร์บีเตอร์ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชม นะครับ
ท่าตะแก้วถอยหลังขึ้นท่าตะแก้วคนให้จึงไว้ ท่าตะแก้วถอยหลังขึ้น
ไปแล้วพี่น้อง มาทาดอกแก้วไปแล้ววันนี้ ป้าเสียงดังขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยกองเสียเนาะ สองฟังเลย อ๋อ พุ่นกองเชียร์ฟังพุ่นพี่น้อง ไผเสียหอดพุ่นเนาะ บ้านใดชนะ บ้านท่านแก้วเนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันออกไวเด้มหัน อันนี้นี่บ้านใดนี่ เบียงบ้านเวียงบ่ อืมบาร์บิเตอร์กับบ่ฮู้เนาะแต่ละบ้านเนาะบ่ได้เบิ่งอันตาตารางของเพิ่นเนาะ ยกมือบายได้ละวันนี้ อ๋อ อืม นี่มีแต่ผู้งามทุกคน อันนี้บ้านเวียงกับบ้านบึงเนาะ บ้านบึงทะเลบ่ลุง
เห็นดีป่ะเห็นดีป่ะสองลำ
บ้านบึง ฮะ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อ๋อนี่บ่ อ๋อ
เวียงไส้ถอยหลังเวียงไส้ถอยหลัง
โอ้กรรมกรรมการนี่ม่วนเนาะเล่นน้ำ
เทพพิชิตแสนไส้จึงไว้เวียงไส้จึงไว้ เวียงไส้จึงไว้เวียงไส้จึงไว้ เวียงไส้ขึ้นหน้าหน่อยหนึ่งเวียงไส้
เวียง เวียงไซคือเวียง
ขึ้นหน้าหน่อยหนึ่งขึ้นหน้าหน่อยหนึ่ง
บ้านเวียงเนาะพี่น้อง
เออจึงไว้จึงไว้บรรทุกกรรมการเด้อ บรรทุกกรรมการ เทพพิชิตแสนชัยถอยหลังหน่อยหนึ่ง เทพพิชิตแสนชัยถอยหลังหน่อยหนึ่ง เทพพิชิตแสนชัยถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังเทพพิชิตแสนชัยถอยหลังหน่อยหนึ่ง เทพพิชิตแสนชัยถอยหลังหน่อยหนึ่ง เวียงไส้ขึ้นหน้าหน่อยหนึ่งเวียงไส้ บรรทุกกรรมการเด้อคันคันบ่พร้อมแล้วยกไฟไฟ หนึ่ง
อันนี้คู่ที่เจ็ดพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ถอยหลังนิดนึงเทพพิชิตแสนชัย หัวเรือเรือแล้วหัวเรือเรือแล้ว เทพพิชิตแสนชัยถอยหลังนิดนึง เทพพิชิตแสนชัยถอยหลัง เทพพิชิตแสนชัยถอยหลัง เทพพิชิตแสนชัยถอยหลัง
อันนี้สิพายผู้หญิงสิบสองคน
เทพพิชิตแสนชัยถอยหลัง
บ้านบึง
ถอยหลัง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 
บ้านเวียงเนาะเวียงไสเนาะ
ท่านบ่ถอยบ่ได้ถอยเลย เออเออถอยหลังถอยหลังเวียงไส้ถอยหลังขึ้นมาเวียงไส้ถอยหลังขึ้นมา เออจึงไว้จึงไว้บรรทุกกรรมการทั้งสองลำเด้อสองไป
ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ป้าเบียงใส่ไว้พี่น้องบ้านเวียงเนาะ ไว้สัตว์อันนี้ป้าพี่น้องเลย พูน นี่ ฟังพูนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีของขายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องหลายเนาะพี่น้องทางบนเนาะ อันนี้ สีเหลือ ผู้ชายเนาะ สีพายผู้ชายพี่น้อง อันนี้สีพายผู้ชายบ้านนาน้องเดินเนาะ อันนี้แม่ค้าบ้านดงนางงามเป็นได้ขายดีบ่ โอ้ยังไม่ได้ขายอยู่ เออบอกว่าขายเล่ขายเล่เด้อวันนี้ หนึ่งแถมหนึ่งเด้อวันนี้ เออ พูนทางพูนพี่น้อง คนเต็มเลยพี่น้อง ทางนี้ก็อาจจะปาลูกโป่งเนาะ วันแรกป้ามีสาวแซวปาลูกโป่งทุกคน ไปบ่าวปีเตอร์ก็จะพาเดินชม รอบๆเลยพี่น้องเลย มีสาวแสบมาเทินพี่น้องเลย มีแต่วัยรุ่นนักเรียนเนาะนักศึกษา เต็มเลยฟังนี่ พากันนั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านนอกบ้านนาเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็หน้าฝนแน่พี่น้องฝนตกเนาะ กันละลำบากแน่ปีที่แล้วก็ฝนบ่ตกพี่น้อง นี่มา อีกอย่างหนึ่งก็สปป.ลาวบ่มีถังขยะคือที่ฝั่งไทยเนาะอันนี้บาเตอร์มาการันตีแต่บ่ได้อวยเด้อ เพราะว่าเศษถุงขยะถุงหยังก็ตกใส่เนาะคลองน้ำนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้เทคเขากำลังตั้งวงเวทีอยู่พี่น้องเริ่มแล้วเนาะมื้อแรงนี่ดังเฮิมเลยพี่น้องเอ้ย นี่กำลังตั้งอยู่นี่นะบ้านดงธดา มาตั้งเนาะ มาเปิดเทค โอเคทุกคนไปรับชมต่อเนาะคลิปนี้จะเอายาวๆเลยทุกคน ฝั่งนี้ก็จะขายเครื่องเนาะขายขนมข้าวต้มผลไม้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่หลายเนาะ พระบนนี้ก็ขออภัยนำนี่ พากันอยู่เบิ่ง เห็นทุ่งชัยว่าพี่น้องมาปักหลักให้หัวมันจะเท่ากันกรรมการจะได้ปล่อยเนาะ ทางนี้ก็หล่นลงแล้วพี่น้องบ้านละ นี่เสมอเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วนี่ไปแล้วพี่น้องไปแล้วปา โอ้ลำนี่ออกดีพี่น้องเอ้ย ปูนกองเสียปา เสียงดังเลยพี่น้องดังสนั่นเลยพี่น้องโอ้สัดจวดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ลำนี้ไหม อ๋อน่าจะบ้านเอ ที่บาร์ปีเตอร์บอกเมื่อกี้เนาะลืมแล้วเนาะ <laughs> ขออภัยน้ำเด้อครับ เพราะว่าลำนี้เขาชิ้นใส่ก่อนพี่น้อง นี่เขาแล้วทุกคน พี่เห็นบ่พี่น้อง ทุกคนมาเบิงเนาะบุญแข่งเรือเนาะเพราะว่าเป็นงานบุญประจำปีเนาะของสปปลาวเนาะปีละครั้งนะพี่น้อง มาจัดงานนี้นะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยทุกคน นี่ก็ถ่ายเบิ่งผู้สาวพี่น้องเลย หลายพี่น้องมาห่วมโตที่นี่เนาะ นี่ทักทาย สาวรถเนาะ นี่ขออนุญาตถ่ายเด้อ เห็นกล่องบ่นี่ ขออนุญาตนี่ที่พายมีแต่ผู้งามพี่น้องผู้สวยๆเนาะ ไม่แต่ผู้จะโสดทั้งนั้นเนาะ สาวโสดทั้งนั้นติ โอ้ อันนี้ สาธารณสุขเนาะ สาธารณสุขพี่น้อง
เพราะว่าตอนนี้เป็นพวกกระเจ้า
กรรมการพี่น้อง กรรมการเนาะเมืองอาจารย์พรนะพี่น้องเนาะ
พอเทพแสนปีพบกับศรีราชาพญานาคอินทรีเออ
นี่ กรรมการตัดสินเนาะเพื่อเข้ารอบนี่พี่น้อง
อินแก้วนั้น โอ้ยจะถึกใหม่กันเนาะพวกข้าเลยเนาะเออ
อ่าเต็มเลยพี่น้อง
อาชีพละพีพาลาซาหนึ่งเมตรเทพแสนปี
นี่ไว้เนาะ
ก็ต้องตอนตอนตอนกันจะไปจี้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 กับมันไปอาจารย์เอ้ย
โอ้ สุดยอดเลย
เอาสีราซาสีราซานี่ได้บ่สีราซานี่ได้บ่นี่ได้บ่นี่ได้บ่เทพเซนปีจี้เข้าไปจี้เข้าไปเทพเซนปีจี้เข้าไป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 เทพเซนปีจี้เข้าไปจี้เข้าไปเข้าสองเหลี่ยมสองลำ
กรรมการจนหันใจบ่ทันพี่น้องเอ้ย กรรมการจนหันใจบ่ทันเลย
มีแต่จี้กับยองยังย่องยังเดียวบ่อาจารย์ เอาหยอกทางอาจารย์จิตราส่งไอ้น้องโดห่วง
นี่สาวแซวกันยืนเบิ่ง
ไม่ได้พี่น้องเลยยอมเอาล้อทำไปแล้วไม่สิเจ้าจังหวัดทั้งเสียใจ
อ๋อนี่มาคุมอีกต่างหากพี่น้อง
เอาเที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่สายก่อสร้าง
อันนี้
เจ้าพ่อสีสว่างของ
อันนี้น่าจะบ้าน บาร์ปีเตอร์กับฮูกันเนาะ บาร์ปีเตอร์ก็ขอจบคลิปอย่างนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมต่อไปเนาะอีกมื้ออื่นเนี่ยบาร์ปีเตอร์จะมาอัปเดตอีกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจของบาร์ปีเตอร์นะครับขอบคุณครับ นี่เห็นบ่น้องน้ำพี่น้องบาร์ปีเตอร์มาอัปเดตนี่ คน
มาโลดมาเมื่อนะมาเมื่อนะ ตัวนี้ก็ได้นะ เออได้มากัน
เสียงดังสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวันแรกก็พากันกินส้มแซวกันเนาะ โอเค let's go.